Oh, you're in for a treat. It's quite a show.
เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Horizon Zero Dawn นะครับ อันนี้ก็เป็นภาคแรกนะครับ ภาคที่สองนี่ gameplay trailer ออกมากำลังได้รับความนิยมนะครับนะ วันนี้ผมจะพามาเดินเล่นใน Horizon Zero Dawn ภาคแรกนะครับ ว่า เฮ้ย เกมนี้ทำไมคนเขาไฮกันอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงเป็นกระแสได้ขนาดนี้นะครับ เอลอยของเราอ้วนขึ้นจริงหรือเปล่า บอกเลยว่าจริงนะครับ มัน <laughs> คนเอาไปทำเป็นมีมกันเยอะแยะมากมายนะครับ อ้วนขึ้นจริง อ่ะ วันนี้ผมจะพามาเล่า เรื่องเล็กๆ
Lucky that the Nora was there to protect the Sun King.
น้อยๆแล้วกันนะ ครับ
What on earth were the Vanguard doing?
เกี่ยวกับ ตัวละครนี้เรื่องราวของ Horizon Zero Dawn นะครับ ความเป็นมายังไง แล้วก็โลกของ Horizon Zero Dawn เนี่ย เออ มันสวยงามขนาดไหนนะครับ บน พี เอส ไฟว์ นะ ผมรู้สึกว่าใน พี เอส โฟร์ Slim ผมเนี่ย เล่นแล้วมันหน่วงๆนะครับ ตอนที่ไลฟ์ก็ภาพได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ครั้งนี้มาใน พี เอส ไฟว์ ก็เต็มที่เลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฟรม บางคนอาจจะเห็นว่าผมเคยไลฟ์ครั้งที่แล้วไปนะครับ บอกเลยว่าตอนนั้นพูดไปยาวมาก แต่เสียงไมค์ไม่เข้านะครับนะ วันนี้เข้าแล้วเรียบร้อย โอ้ผมนั่งแก้อยู่ตั้งนานนะครับ นะ ถ้าเป็นงูนี่ฉกผมไปแล้ว โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับ Horizon Zero Dawn เนี่ย มันเป็นโลกของ Apocalypse นะครับ โลกหลังการล่มสลายนะครับ มันล่มสลายได้ยังไงนะครับ โลกนี้เนี่ย มันพัฒนาไปถึงขั้นที่แบบใช้หุ่นยนต์ทำงานทำนู่นนี่นั่นแทนมนุษย์เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ จนบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาเติบโตด้วยการผลิตหุ่นยนต์ แล้วด้วยความโลภอะครับนะ มนุษย์มันมีทุกยุคทุกสมัยนะครับ ด้วยความโลภ เขาก็หันไปผลิตหุ่นยนต์ทางการทหารนะครับ เออ นี่แหละเป็นที่มานะครับ แล้วมันก็คล้ายๆกับ Terminator นะครับ หุ่นยนต์ทางการทหารที่คิดเองได้นะครับ มันเริ่มคิดว่ามนุษย์เป็นภัยนะครับ แล้วมันถูกตั้งโปรแกรมให้สามารถ ดูดทรัพยากรนะครับ ดูดพลังของโลก ขอใช้พลัง ขอใช้คำพูดง่ายๆแล้วกัน พลังแบบ สูบพลังจากโลกกันนะครับ พวกสรรพสิ่ง สิ่งมีชีวิตต่างๆ ไปเป็นพลังงานได้นะครับ หลังจากที่มันคิดเองได้แล้วเนี่ย มันก็ทำการ ทำลายโลกของเรานะครับ พลังงานมันก็ไม่หมดสักทีจนมันจะสูบจนโลกล่มสลายไปนะครับ นะ ทีนี้นางเอกของเรานะครับ ซึ่ง เฉลยเลยละกันนะว่าเป็น ต้นแบบ ของเอลอยนะครับ เอลอยเกิดมาจากการเอาพันธุกรรมของดอกเตอร์อลิซาเบธโซเบกนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ โดยมีพันธุกรรมของดอกเตอร์อลิซาเบธโซเบก ดอกเตอร์อลิซาเบธโซเบกก็ถูก ให้มาเป็นหัวหน้าทีม ในการกอบกู้นะครับ ว่าจะจัดการกับวิกฤตนั้นยังไง ดอกเตอร์อลิซาเบธโซเบกก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ทันแล้วนะครับ มีเวลาแค่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สิบห้า เดือนนะครับ ในการกู้วิกฤตนี้นะครับ เขาได้ ทำการ สร้าง เอ ไอ ขึ้นมานะครับ เอ ไอ ที่ มีชีวิตมีความคิดเป็นของตัวเอง นะครับ เดี๋ยวผม พา เดินไปเรื่อยๆดีกว่า ซึ่ง เอ ไอ เนี้ยมันเป็น เอ ไอ ที่เป็นองค์ประกอบหลักในการสร้างชีวิต นะครับ แล้วก็รวบรวม ความรู้ทั้งหมดเนี่ย ใส่ไว้ใน เอ ไอ พวกนี้นะครับ เรียกได้ว่ามันคือ เอ ไอ พื้นฐานละกัน พื้นฐานของการ ที่จะสร้างสิ่งมีชีวิต แต่ละชนิดขึ้นมาได้นะครับนะ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ ให้สักวันหนึ่งนะครับ เมื่อโลกกลับมาสามารถอยู่อาศัยได้แล้วเนี่ย เอ ไอ พวกนี้ จะคอยสอน นะครับ จะคอยสอนแล้วก็คอยสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาทดแทน นะครับ เพื่อให้โลก ยุคสมัยต่อไปเนี่ย สามารถดำเนินไปได้นะครับ แต่ทีนี้อ่ะเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยแล้วทำไมโลกมันเป็นงี้ล่ะทำไมมันกลับสู่ยุค เรียกว่ายุคอะไรดีอะ ยุคดึกดำบรรพ์เหรอ นะครับ เรียกว่าเป็นยุค อ่า ชนเผ่าผสมอารยธรรม แมชชีน เครื่องจักร อะไรเงี้ย ก็ได้นะครับ มันเกิดจากการที่ไอ้ เอ ไอ พวกเนี้ยอยู่ดีมันก็เกิด ทำงานบกพร่องนะครับนะ เอ ไอ ที่มันคิดเป็นอะไรเงี้ย บางทีมันก็ ไม่ได้จะทำ ตามที่เราตั้งโปรแกรมไว้เสมอไปนะครับ มันก็ทำงาน บกพร่อง แล้วก็ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่เป็น เอ ไอ สร้างชีวิตเนี่ย ที่ชื่อว่าไกอานะครับ ก็ได้ทำการ ปิดระบบ โดยการทำให้มันโอเวอร์โหลดนะครับ แล้วทุกอย่างก็ เหมือนล่มสลายไป อุ้ย ใจเย็นเพื่อน สุดท้ายแล้วสิ่งที่คาดหวังว่าจะให้มนุษย์ เรียนรู้แล้วก็เกิดขึ้นมา ในโลกในสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยได้ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด นะครับ
I can get out of this.
ทุกอย่างกลับสู่จุดเริ่ม แต่ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือพวกเครื่องจักรเนี่ยนะครับ เครื่องจักรเหล่านี้ก็ถูกสร้างขึ้นโดย เอ ไอ นะ เออ ทีนี้เราก็จะต้องมาตามหาความจริงแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ถึงมี เครื่องจักรที่ทำลายชีวิตนะครับ ไม่ใช่เครื่องจักรที่สร้างชีวิต เออ มันก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ คือเนื้อหาเกมนี้มันลึกมากนะครับ อยากให้ถ้าใครที่ ใครที่อยากเสพเนื้อเรื่องไปหาอ่านเอาก็สนุกนะครับนะ ไม่ต้องถึงกับขั้นมา นั่งดูเนื้อเรื่องมันนะครับ เออ เป็น เนื้อหาโลกอโพคาลิปส์ที่สนุกมากๆนะครับ ทำให้กระแสภาคสองเนี่ยหายจนหยุดกันไม่อยู่เลย นะ เพราะว่าภาคแรกมันทิ้งเอาไว้ ได้หยุดไงวะเนี่ย โอเค หยุด ภาคแรกมันทิ้งปมเอาไว้ได้น่าติดตามนะครับ ก็ประมาณนี้และการสรุปคร่าวๆ ภายใน สองสาม ประโยคก็คือ โลกล่มสลายเพราะว่า เอ ไอ คิดเองเป็นนะนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ที่มันคิดเองเป็นเนี่ยมัน ดูด กลืนพลังชีวิตของโลกนะครับ ทำให้บรรยากาศของโลกเนี่ย มันอยู่ไม่ได้นะครับ ทำให้คนเนี่ยสูญพันธุ์ไปเกือบหมด เรียกว่าเกือบหมดนะครับ พวกคนที่ออกมาเป็นชนเผ่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นคนที่ รอดชีวิตจากโลกภายนอกหรือว่าคนที่ออกมาจาก The Wall อะไรเงี้ย ออกมาจากหลุมหลบภัย ที่ เอ ไอ ให้ความรู้ไม่สามารถ ให้ความรู้ได้อีกต่อไป ออกมาโดยที่แบบไม่มีความรู้อะไรเลยเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับเรื่องย่อนะครับ วันนี้ผมก็ จะพามาดูฟีเจอร์หลักๆที่ผมชอบมาก นะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นเกมไหนทำนะครับ เออ จริง Horizon Zero Dawn มันก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เอา รูปแบบ ที่ดีของเกม ที่ประสบความสำเร็จหลายๆเกมมายำรวมกันนะครับ แล้วก็ มีการใส่ ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ มันคือไอ้รูปเนี้ยนะครับ Vantage Point เนี่ย แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันที่ยังไม่ได้ส่องนะครับ คือครั้งที่แล้วมาส่องเกือบหมดแล้วนะครับ <laughs> ไอตอนที่ผม เออไลฟ์แล้วเสียงมันไม่ออกกันนะครับ เฮ้ย อ่ะ กลับไปที่เผ่าเราก็ได้นอร่ามีไหม มีให้ส่องไหม อ่ะ ไปส่องอันที่เคยส่องแล้วก็ได้ครับ นี่ไง ปุ่มกดมันเปลี่ยนไปนะครับ <laughs> กดออกมาเลย ต้องก